วันนี้พามาดูโครงการนันทวันพระรามเก้ากรุงเทพกรีฑาตัดใหม่เลยค่ะ นี่ที่นี่กว้างมากเนื้อที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หกร้อยแปด ตารางเมตรเลยค่ะ นี่ขาวๆสะอาดๆเลย สวยมากจริงๆค่ะที่นี่ ว้าว ห้องน้ำกว้างแล้วก็โปร่งค่ะ นะคะ มาดูด้านนอกกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นที่สองค่ะ มาดูด้านซ้ายกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นระเบียงจิบน้ำชาค่ะ ที่นี่อยู่ที่ ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำนะคะ ใครสนใจเช่าหรือสนใจซื้อนะคะ ติดต่อกลุ่มได้เลยค่ะ โอ้โห สวยจริงๆ มาดูตรงนี้เป็นโต๊ะทานข้าวค่ะนะคะ ด้านในตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นโซนห้องครัวค่ะ โอ้โห แต่งไว้สวยจังเลยนะคะ สวยมากเลยค่ะ อืม ทุกอย่างนะคะใช้งานได้จริง บิวอินไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ แค่เก็บเสื้อผ้านะคะ ก็มาอยู่ได้เลยค่ะ อ่า มาดูตู้เย็นตรงนี้นะคะ อ่า โซนด้านหลังก็จะเป็นโซนครัวเปิดนะคะ อยู่นี่เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านบนค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอน master นะคะ ใหญ่มากนะคะ ห้องนอนนี้ โอเค แล้วก็จะมีโซฟานั่งเล่นตรงนี้ด้วยค่ะ จะมองเห็นวิวสวนของโครงการเลยนะคะ ตำแหน่งของทำเลบ้านหลังนี้นะคะ พามาดู walk-in closet นะคะ จริงๆจะไม่ใช่ walk-in นะ มันน่าจะเป็นห้องเลยมากกว่านะคะ ตรงนี้ก็ที่วางเครื่องประดับค่ะ ไปดูห้องน้ำกันค่ะ โอ้โห ห้องน้ำสวยมากเลยอ่ะ มีอ่างอาบน้ำนะคะ แล้วก็อ่างล้างหน้าสองอ่างนะคะ โอเค มาดูอีกห้องหนึ่งค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องพระละค่ะ อ่า มาดูตรงนี้นะคะ จะเป็นห้องนั่งเล่นชั้นบนนะคะ โซฟาสีขาวสะอาดสะอาด ตรงนี้ก็ขอจิบกาแฟสักนิดนึงนะ โอเค ดูวิวก่อนนะคะ โปร่งโล่งสบายตาค่ะ มาดูอีกห้องนึงนะคะ จะเป็นห้องนอนที่จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตกแต่งสวยงามอย่างดีนะคะ นี่ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ตู้เสื้อผ้าค่ะ แล้วก็ห้องน้ำค่ะ โอ้ ห้องน้ำที่นี่ขาวๆสะอาดสะอาดเลยนะคะ น่าอยู่มากเลยนะคะ มาดูอีกห้องนึงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ซึ่งด้านหน้าจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะ มีเตียง มีโซฟาตัวยาวใหญ่อลังการมากเลยนะคะ เรียบหรูดูแพงจริงๆ มาดูอีกห้องนึงค่ะ โอ้โห ขอนั่งโซฟาสวยๆสักนิดนึงนะ อ่า ที่นอนนะคะ อย่างดีเลยค่ะ จัดเตรียมไว้หมดแล้วนะคะ ห้องน้ำค่ะ ขาวๆสไตล์นันทวันเลยค่ะ โอเค มาดูต่ออีกห้องนึงค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องนอนชั้นล่างค่ะ อ้าว เปิดหน้าต่างมาจะเห็นตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ อ่า ห้องนอนจัดไว้สวยงามแล้วค่ะ ลงตัวทุกอย่างเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำกันค่ะ นี่เลยห้องน้ำก็จะขาวๆนะคะ สะอาดสะอาด เดี๋ยวมาดูด้านนอกกันเลยค่ะ โอ้โห กว้างจริงๆนะคะ หลังนี้สวนใหญ่มากนะคะ โอ้โห มีซุ้มศาลานะคะ ปาร์ตี้กันได้เลย เนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะกาแฟค่ะ มาด้านต่อด้านหน้าเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะคะ ซึ่งจอดรถได้ประมาณ สี่ คันค่ะ สี่ถึงหก คันเลยนะคะ อ่า มาดูด้านข้างบ้านกันค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อกุงได้เลยค่ะ ที่ Kung Grandland Property ค่ะ